น้ำนิ่งคือน้ำไม่ไหล แต่บางทีน้ำนิ่งนะผิวนิ่งนะแต่ข้างล่างไหลลึกนะมีกระแสน้ำอยู่ข้างล่าง แต่ถ้า น้ำนั้น ถูกปิดล้อมสี่ด้านไม่มีทางออกแล้วมัน นิ่งอยู่ไม่มีการรบกวนจากลม ไม่มีทางไหลออกไม่มีทางไหลเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็รู้ได้ว่า ในระหว่างที่ลมสงบนั้นผิวน้ำเรียบๆน้ำนั้นนิ่งนะ ประมาณอย่างนี้อย่างนี้ถ้า จิตสงบจิตสงบไปเป็นยังไงจิตสงบก็คือ จิตที่ เป็นสมาธินั่นเอง เป็นมีสมถกรรมฐานเกิดขึ้น จิตที่ สงบเนี่ย จะมี มีลักษณะคือศัพท์ทางเป็นศัพท์เทคนิคนะฮะ ท่านก็จะไม่เรียกว่าเป็นสมาธิโดยตรงนะเพราะสมาธิเนี่ยจะระบุถึง ตัวสัมมาสมาธิเป็นจิตตั้งมั่นขึ้นมาเลย ตัวความสงบเนี่ยท่านเรียกว่าเอกัคคตา เอกัคคตาคือ มี มี อารมณ์เดียว มีอารมณ์เดียวจิตที่มีอารมณ์เดียว ก็คือ ลักษณะของจิตสงบนั่นเอง พูดไปตาม ศัพท์เทคนิคก็เป็นเอกัคคตานะเอกัคคตานะ ก็มีลักษณะ ไม่ฟุ้งซ่าน ที่มีอารมณ์เดียวเนี่ย สังเกตง่ายคือมันไม่ไม่ฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านคืออะไรความฟุ้งซ่านคือ จิตไปรู้อารมณ์สเปะสปะ แต่จิตไม่ฟุ้งซ่านคือรู้อารมณ์เดียว รู้อารมณ์เดียว เช่น พุทโธก็พุทโธอย่างเดียว ลมหายใจก็ รู้ให้ลมหายใจอย่างเดียวหรือว่า ถ้ารู้ลมหายใจมั่ง รู้ต้นไม้บ้างอย่างนี้ ไม่ใช่เอกคตา เอกคตาคืออารมณ์เดียวมีอารมณ์เดียว ความไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะ แล้ว ลักษณะ ลักษณะของ เอกัคคตา มีไม่ฟุ้งซ่านแล้วเนี่ย งาน ที่ทำอยู่นั้นก็คืองานที่อยู่กับอารมณ์เดียวแบบไม่วอกแวกนะ นั่นนี่งาน งานของเอกัคคตาเป็นอย่างนี้ ลักษณะของมันคือ ไม่ฟุ้งซ่าน งานของมันคือสงบอยู่กับอารมณ์เดียวไม่วอกแวกนะ ผลที่เกิด คือความสงบ